บทที่แปดบทสวดรมบทสวดธรรม,รรมจากกัปปวัตตนสูตรเอวัมเมสุกังเอกังสมยังพัควาพาราณสียังสหวิหะราติอสิปะตะเนมิขะทาเยตันตะโคพัควาปัจจะวัคคีพิกูอมันเตสิเทวมเมพิคขเวอันตาอพะชิเตนะ นะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขะนิกานนโยโคนิโนคัมโมปะภูชะนิโกอาณริโยอนันทะสัตหิโตโยจายังอัตรากิลามาธานุโยโคทุโขอาริโยอนันทะสัิหิโต เอเตเตพิกเวอโพอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาขาทาคะตะทาคะเตนะอภิสัมพุทธาจิกจักจักขุกรณียานะตรณีอุปัสสะมายะอภินญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกะตมาจะสาภิกขเวมัชิมาปฏิปทา ธาคเตนะอภพิสมพุทธ,ธาจักขุกรณียนานะการณีอุปสะมายะอภินญาะสัมโพธายะสัพะะสพานิพานายะสังวัตะติอายะเมวะอริโยอัถังคิโกมัคโคเสยยะ ทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัยังอะยังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะฮะอภิสัมพุทธาจักขุ การณียานาการณีอุปสมัยะอภิญญาสัพพธายะนิพพานายะสังวัตติอีทางโคปนะพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามระนปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขาโทมะัสุปายาสาปิทุกขาอิปิเยหิ อปิอิเยหิสรรพโยโคทุโคปิเยหิวิปะโยโคทุโคยมปิชังนะละพาติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุป,ปาทานัก,กขออิทาทุกขาอิทังโหฝะนะพิกเวทุกขาสะม,มสมมาุทะโยอริยสัจจัง ยายังตันหาโปโนพระวิกานันทิราคานาคะชะหะขตาตันตะตันตาพินันทินีเสยยะทีถังกามะตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีถังโคปันะพิกขเวทุกขะนีิโรโทอริยสัจจังโยตสาเยวะตันหายะอะเสสสวิตา ขะนิโรโทรจาโคปฏิติปตินิสโคมุติอน,นาละโยอีทังโผปนาพิคเวทุขะนิโรธาคามินีปติปทาอริยสจัจจงอายะเมวะอริโยอัถังคิกโกมคโคเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสม,มาธิกุทางทุกขังอริยสัจจตุติเมพิกเวบุเพหาณะนุสุตเตสุธรรมเมสุจักของอุทัาาาปาทิญานังอุทัปทิปัญญาอุาาทัปทิวิชาวุาาทัปทิอโลโกุาาทัปทิปังโกปานิทงังทุกขังอริยสัจจังปริเยยะตุติ เมทุกขเวบุเอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโวปาทิทางทุกขังอริยสัจจังปริเอตปริญญาตันติเมพิขเวบุเอนะนุสุเตสุธรรมเสุจักขงอุทาปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุท่าปาทิอโลโกอุทาปาทิอีทางทุกขะสมุทยโยอริยสัจ ติเมพิคเวบุเพอนานุสุเตสุทำเมสุจากขุงอุท่าปาทิญาณาวุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอโลถกุท่าปาทิตังโขทะาปณิทังทุขขาสะมุทยโยอริยสัจจังปะทาปะหาตับพันติเมพิคเวบุเพอนานุสุเตสุทำมาสุจากขุงอุท่าปาทิญาณาวุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอโลถกุท่าปาทิตังโขท่าปิทัง ทุกขะส,สมสมะโสจจมนนทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวตบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจุขะสักคงอุท่าปะทิยานังอุทาปะทิปัญญาอุทาปะทิวิชาอุทาปะทิอโลโกอุทาปะทิปิทางทุกขะนิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวตบุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจุขะักคงอุท่าปะทิยานังอุทาปะทิปัญญาอุทาปะทิว,วิชาอุทาปะทิอโลโกล ตังโโปาณิทางทุกขานี้นิโรโทรอรียสัจจังสัชิกาตัตพันติเมพิกเวบุเฮอนันตุสุตเตสุธรรมเนสุจักขงุงท่าปาทิานาหท่าปาิปัญญาท่าปาิวิชาวท่าปาิอโลโกท่าปาิตังโโทปาณิทางุท่าปาิอโลโกอริยสัจจังสัชิกะตันติเมพิคเวบุเฮอนนุสุเตสุธรรมเมสุสุขังจกัจกขงุง อุทาปาริยานังอุทาปาิปัญญาอุท่าปาิวิชา ampa, อุทปญญาปาิอโลโก้อุทาปาิ ave, าป,า reco, าปาัิทางทุกขานิโรคะมิณีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิคเวอุเปบุเพอันัุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาิยานังอุทาปาิปัญญาอุทาปาิอโลอุทาปาิวิชาอุทาปาิอโลโก้อุทาปาิปังโขปานิทางอุท่ากิโรทขะมิณีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพันติเมพิคเวบุเพอานัณุสุ อนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุท่าปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอโลโภอุท่าปาทิตังโผูทะปานิทางทุกขานินิโรธะขามินีปฏิทาอริยสัจจังวะภาวิปันติเมพิขเวบุเพอนัตโสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุท่าปาทิยานังอุท่าปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอโลโภอุท่าปาทิยาวะคีวัจเจเมพิขเว ิเมสูจะโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปติวัด,วดทังวาทะสาการังยะถาภูตังยานะทัศนังนะสุวิจุทังอุโหสิเนวะตาวาหังพิกเกวะสะเทวะเกโลเกะสะมาระเกสพัพพมะเก สาสามะธรรมะนิยาปะชายะชะสเทวะมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโัจัญญาสิงยะโตจะโคเมพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันเตปริวัตถังทวาทะสาการยะถาภูตังยานะทัศนังสุ สุวิสุทังโอโหสิวะทาทังวะทาหังพิคเวสะเทวะสะเทวะเกโลเกสมาระเกสพรมมะเกสสสามะนะพัมมะนิยาะปะชายะสะเทวะมะนุสายะมนุสตรังสัมมาสัมโภจริงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจะปะณเะม ทัสนังอุป,ปทาอุปทะปาทิอุอกุป,ปาเมวิมุติอยมันติมาชาตินันทิธานิอุอุนภัติโวอิทมะมวโวจะภะควาตันตะมานะมะนาปจ,จะวัตคียพิขคภะควาโตภาสิตังอะนาทินันทุอมิส มิจะปนะวัตยากระน,สน,ะ,นะสมิงยันยาเนอายาสมอายมะโตโกทันยันสะวิรชังวีตมะรังธรรมจักกุงอุทาปชาิยังกิจจิสมุทะยะธรรมังสัตพันติงตังนิโรธธรรมมันติ ปวัตตันกวัตติเตจะพระขวตาสัมมะสังเกกุมมาเทวาสัทธมะนุสาวเวสุงเอตัมพระวตาภารณะสิยังอิสิปะนะเตมิฆนามิะทาเยอนุตรังธรรมะจักกัง ปวัตตันวัตติตังอปะติวัติยังสัมมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทวะณะวามรารณะวาคำม,มุนาวาเกณจิวาโกโลกัสมิติกุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจะตุมาระมหาราชิกาเทวาสันทัปมนุสาเวสุงจะตุมาหาราชิก ทิการนางเทวานางสัตวทางสุตวาตาวติสังติตาวติสงสาเทวาสัทธามนุษสาวสุงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทธามนุษสาวสุงยามานางเทวานางสัตทางสุตวาสุตุสิตาเทวสัทธามนุษสาวสุงตุสิตานางเทวานางสัตทางสุตวานิมานรตี เทวสัทธมนุสาาวสูงนิมมารณาาราตินงังเทวนานังสุดทางสัทธังสุตวาปรณิมิตะวะสะวัวตีเท,ทวาสัทธมนุสาาวสุงปรณิมิติวะสะวักวตีนางเทวสัทธังสุตวาพรรมมากานิยาเทวาสัทธมนุสาาวสูงเอตัมมะเอตัมหควตามหาระ a ส s ย y อสิปัติปัติเนมิฆาทายะอนุตรังพรมมะจักกังปวัตติตังอปปติวติยังสมมะเนนะวาสัมมะเนนะวาเทวะเทเวนาวามเรนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิตติอิติหะเตนะ คาเนนะเตนะมมหุมุหุเตนะยาวะคัมมาโลกาสัตโธอัปคำมคันคันชิอัยันจะกทักหะหสศีโลกาทาตุสังกัมปิสังกับสังปะกัมปิสังปะเวทิอัปะมาโนจะโอลาโลโอโพโอภาโสโลกาโลเกปาตุระโหสิเอตัม เอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาถโโหภคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญา,าสิวะตะโขโกทันโยอัญญาสิวะตะติวะตะโหกันทธโยติอิติอหังอิติหิหังอายสัสสมโตโกทันยัสะ อัญญาโกทันโยเทวะนามังอโหสีสิ